ถ้าลูกค้ามี power ตัวเดียวไปเพิ่มตู้เนี่ยแล้ว power มันตัดเดี๋ยวเฮียต้อยจะแนะนำให้ลูกค้าเลือกอย่างนี้เลยเลือกเป็น2ชุดนี่เลย power 2ตัว power 2ตัวตัวล่างเนี่ยตัวล่างก็1,000 วัตต์เป็นรุ่น165จะมาขับเบสได้4ใบนะขับเบสจะได้4ใบแต่ตัวบน800 วัตต์นะ800 วัตต์จะมาขับเสียงกลาง12 นิ้ว300 วัตต์ได้4ใบเหมือนกัน แล้วก็จะมี pre ตัว pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะชุดนี้ก็จะเป็น power 2ตัวเหมือนกันแต่ว่า2ตัว2ตัวเนี่ย165 2ตัวขับเบสขับกลางเนี่ยมันเท่ากันฮะวัตต์เท่ากันตัวเดียวกันเบอร์เดียวกันนะแต่ถ้าให้ต้อยแนะนำถ้าเผื่อไปเลยนะเผื่อไปเลยลูกค้าเลือกชุดนี้เลยฮะชุดที่ power 2ตัวเท่ากันไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าลูกค้าไปทำ4x4นะลูกค้าก็มีเหลือๆเลยเพราะโรงงานทำ4x4อยู่แล้วแต่ราคาเนี่ยมันก็จะต่างกัน 1,600 บาท เพราะว่า2ตัวมันต่างกับ power 1ตัวยังไง power 1ตัวครึ่งหนึ่งก็ไปทำกลางครึ่งไปทำเบสเขาเรียกระบบโมโนเสียงมันก็จะไม่แยกเป็นสเตอริโอระบบสเตอริโอนี่ก็เสียงร้องก็